สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับรายการเดินหน้าประเทศไทยกับผมพัฒน์ จึงการกุลในวันนี้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับวันนี้ผมมีโครงการน่าสนใจมากๆมาฝากทุกท่านครับชื่อโครงการตลาดเกษตรกรโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับผมบอกได้เลยว่าโครงการนี้นั้นมีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งกับพี่น้องเกษตรกรชาวไทยทั่วประเทศไม่ว่าท่านจะเพาะปลูกพืชผลการเกษตรใดๆอยู่ก็ตามแต่ว่ารายละเอียดทั้งหมดของโครงการนี้ผมขออนุญาตให้ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยาเป็นผู้ถ่ายทอดให้พวกเราได้รับรู้กันนะครับสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับ
โครงการนี้ชื่อฟังดูง่ายมากตลาดเกษตรกรแต่ผมว่ารายละเอียดนี้คงน่าสนใจแล้วมีเนื้อหาไม่น้อยเลยทีเดียว
ครับ
วัตถุประสงค์โครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เราเห็นว่า เกษตรกรเนี่ยมีศักยภาพในการที่จะขายตรงได้ เมืองนอกนี่ก็มีตลาดเกษตรกรเยอะแล้วก็เป็นที่สนใจของผู้คนโดยเฉพาะยิ่งคนในเมืองนะคนในเมืองสำคัญมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย <clears throat> ถ้าเกษตรกรสามารถที่จะเสนอผลผลิตของตัวเองเนี่ยตรงกับคนในเมืองซึ่งเป็นผู้ซื้อที่มีกำลังซื้อเยอะ
ไม่ต้องมีพ่อค้าคนกลาง
ไม่ต้องมีคนกลาง
อ๋อ
ก็จะเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
ครับ
ฝ่ายเกษตรกรเนี่ยก็ต้องพยายามหาสินค้าที่เป็น สินค้าที่ มีคุณภาพเพราะคนเมืองเนี่ย ซึ่งเป็นผู้บริโภคเนี่ยเขา
พิถีพิถันช่างเลือกนะฮะ
พิถีพิถันนะเขาต้องเลือกอย่างโน้นอย่างนี้สีสันลักษณะรูปร่างต่างๆซึ่งในส่วนนี้เนี่ย
ครับ
กระบวนการในการผลิตเนี่ยก็ต้องผ่านการตรวจสอบของทางส่วนราชการบ้างหรือว่าทางภาคเอกชนบ้าง เพราะนั้น ตลาดเกษตรกรเนี่ยนอกเหนือจากการที่ทำให้เกษตรกรสามารถที่จะขายตรงได้แล้วเนี่ย ก็เป็นการที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ย สามารถที่จะ พัฒนาผลผลิตของตัวเองให้ได้ระดับซึ่งผู้บริโภคในเมืองเนี่ยต้องการจะบริโภค
ครับ
ครับ
แล้วก็มีอะไรก็สามารถสื่อสารกันโดยตรงกับทางผู้บริโภคได้
ใช่ครับ
ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางอะไรกันอีก
ครับครับรายได้ต่างๆก็จะน่าจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าสินค้าที่มาขายก็มีคุณภาพแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยก็ไม่ต้องจ่ายผ่านคนอื่นหรือว่าไม่ต้องจ่ายผ่าน
นะครับ ครับ
กระบวนการ supply chain นะฮะที่เรียกว่า
ใช่
กระบวนการของทางด้านอุปทานมากนัก
ส่วนต่างส่วนเกินตรงนั้นก็เป็นกำไรกลับไปให้กับทางเกษตรกรเป็นกำลังใจในการพัฒนาผลผลิตตัวเองด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โครงการนี้ตลาดเกษตรกรจะมีทุกพื้นที่ทั่วประเทศเลยไหมครับ
คือเราคิดว่าภายใน ปลายปีนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายจะเปิดทั่วประเทศ
ครับ
แต่ขณะนี้เนี่ยเราจะเริ่มโครงการที่ 5-6 จังหวัดก่อนนะฮะ
ซึ่งเริ่มไปแล้วด้วยนำร่องแล้ว
เรานำร่องไปแล้วบางส่วน
5จังหวัดเลยป่ะครับเริ่มต้น
หลายจังหวัดมากกว่า5จังหวัดนะฮะแต่ว่าที่จะมีการเปิดเป็นทางการเนี่ยคือ5จังหวัดก็มีนครนายกเนี่ยซึ่งผม
มากกว่า5 ด้วย
จะไปดูเขาว่าเป็นยังไง เพราะว่าเวลาเปิดไปแล้วเนี่ยมันต้องประเมินนะฮะไม่ใช่ว่าเปิดไปช่วยๆแล้วเปิดไปเรื่อยๆมันต้องประเมินว่า
เสียงตอบรับเป็นยังไง
ผู้ผลิต เป็นยังไงเสียงตอบรับเป็นยังไงผู้บริโภคเป็นยังไงกระบวนการในการนำเสนอเป็นยังไงซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญทั้งนั้นนะฮะ
ครับ ครับ ครับมีนครนายกเชียงรายมุกดาหารอุตรดิตถ์และตรังก็คือทุกภาคทั่วประเทศเลย
ครับ ครับ
นำร่องกันไป
ครับนำร่องไป
ครับผมถามนิดนึงผมสนใจมากว่าโครงการตลาดเกษตรกรเนี่ยเกษตรกรไหนบ้างที่จะมีสิทธิ์ได้เข้าร่วมโครงการพี่น้องเกษตรกรอาจจะอยากรู้ฮะ
ก็เกษตรกร เกือบจะทุกท่านนะฮะ
ครับ
ที่ผ่านกระบวนการรับรองเช่น GAP นะฮะเรื่อง Q ต่างๆที่เป็นโลโก้ของทางฝ่ายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือว่า
ครับ
หน่วยงานอื่นๆที่เป็นภาคเอกชนนะครับ
ครับ
คือจะต้องเป็นเกษตรกรที่ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ นะฮะ
แล้วคือต้องไปแสดงตัวที่เกษตรจังหวัดว่าสนใจเข้าร่วมโครงการนี้
ต้อง ไปแสดงตัวที่สหกรณ์หรือว่าเกษตรจังหวัดว่าต้องการที่จะร่วมโครงการนี้นะฮะแต่ว่าต้องผ่านคุณภาพต่างๆ
ครับ อ๋อ ครับ
เพราะเราต้องการขายสินค้าพรีเมียมไม่ใช่สินค้าทั่วๆไปในตลาดทั่วไปเพราะว่าถ้าเราไปแข่งกับตลาดเหล่านั้นเนี่ยเราก็คงสู้ไม่ได้เพราะว่า
ครับ
กระบวนการของตลาดเหล่านั้นเนี่ยเป็นอีกกระบวนการหนึ่ง
ครับ
แต่กระบวนการของเราเนี่ยเราจะ ให้ผู้คนในเมืองเนี่ยให้ความสนใจ กับผลิตภัณฑ์ที่
เพราะฉะนั้นของต้องดีจริงๆครับ
ของต้องดีจริงๆนะแล้วก็มีการลดเรื่องการตลาดลงไปเยอะนะซึ่ง
ครับ ถ้าอย่างนั้นเมื่อสักครู่ผมถามในมุมของทางพี่น้องเกษตรกรถามในมุมของผู้บริโภคหรือว่าผู้ซื้อบ้างจะไปหาตลาดเกษตรกรตามพื้นที่นำร่องต่างๆเนี่ยได้ที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงบ้างความถี่ต่างๆครับ
คือเรากำหนดไว้ว่าตลาดเกษตรกรเนี่ยควรจะอยู่ที่ จริงๆแล้วอยู่ในเมือง
ครับ
เพราะเราต้องการที่จะให้คนในเมืองมาซื้อ
ครับ
ไม่ใช่ให้เกษตรกรด้วยกันมาซื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางแห่งก็อยู่
ครับ
ในส่วนราชการ บางแห่งก็อยู่ในศาลากลางจังหวัด
ครับ
บางแห่งก็อยู่ในใกล้เคียงกับพื้นที่ตลาดอันนี้ก็แล้วแต่ความสามารถของเจ้าหน้าที่หรือว่าความร่วมมือของภาคเอกชนในตลาดในตลาดหรือในจังหวัดเหล่านั้น
ครับ
ต้องหาได้แน่ๆเพราะว่ามันจะอยู่ในพื้นที่ชุมชน
มันต้องมีที่ที่คนพลุกพล่านอยู่แล้วล่ะในแต่ละจังหวัดใช่ไหมฮะ
ที่คนพลุกพล่านมีคนไม่ใช่ว่าออกไปไกลนอกเมืองทำนองนี้อย่างนั้นก็คงไม่ใช่วัตถุประสงค์ของเรา
ครับ แล้วแต่ละพื้นที่ที่มีตลาดเกษตรกรก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้กับคนในชุมชนได้รับทราบ
ครับก็ แต่ละแห่งเนี่ยต้องพยายามให้เขารู้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ชุมชนในต่างจังหวัดเนี่ยก็ไม่ยากเท่าไหร่ที่จะให้รู้ว่า
ปากต่อปากก็รู้กันหมดแล้วมั้งครับ
ก็รู้กันหมดแล้วนะเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียมีอะไรที่จะช่วยโฆษณางานของเราได้ด้วยนะ
ครับ ครับจัด ในพื้นที่นำร่องนี่สัปดาห์ละ1ครั้งหรือว่าทุกวันหรือยังไงฮะในเบื้องต้น
ตอนนี้เราทำหนึ่งวันก่อนนะที่เขาเริ่มเนี่ยจะเป็นวันศุกร์แต่ที่จริงแล้วเนี่ยผมอยากจะให้ขยายไปเป็นวันเสาร์ด้วย
1วันต่อสัปดาห์ก่อน
หรือจะเป็นวันอาทิตย์ด้วยช่วงวันหยุดด้วย
เป็นช่วงวันหยุด ครับ
เพราะว่า วันศุกร์เนี่ยก็คงจะเป็นตลาดของผู้ที่ไปทำงาน
ครับ
แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคงเป็นตลาดของผู้ที่อยากจะมาซื้อของจริงๆซึ่งมันอาจจะต่างกันในแง่นั้น
ใช่ครับ ครับ
แต่เราก็ลองทบทวนดูว่าจะทำไงคือในระยะยาวเนี่ยผมนึกว่า ถ้าเกษตรกรมีตลาดของตัวเองที่เข้มแข็งเนี่ยนะฮะแล้วก็ขายสินค้าซึ่งมีคุณภาพ หรืออาจจะเป็นสินค้าซึ่งไม่เคยมีใครเห็นก็ได้
อืม
นะฮะเช่นนวัตกรรมต่างๆใน ทางการเกษตรเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย ผมคิดว่ามันมีอนาคตเยอะนะฮะ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันมีตลาดซึ่ง นอกเหนือจากตลาดตรงในลักษณะนี้เนี่ยมันก็มีตลาดฝากขาย
ครับ
นะฮะใน modern trade ต่างๆแล้วก็มีตลาดที่ขายบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งเหล่านี้เนี่ยผมเห็น เกษตรกรที่ก้าวหน้าบางท่านเนี่ยก็ทำอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
เพียงแต่ว่าเราจะบริหารจัดการอย่างไรเนี่ยให้มันเกิดความร่วมมือ ระหว่างผู้บริโภคนะฮะแล้วก็ ผมเห็นว่าห้างร้านต่างๆเนี่ยซึ่งทำงานร่วมกับส่วนราชการเนี่ย ก็น่าจะสละ ความช่วยเหลือบางส่วนเพราะว่าเขาต้องทำ CSR อยู่แล้วในขณะนี้เป็นเรื่องที่
ใช่ทำให้พี่น้องเกษตรกรลืมตาอ้าปากได้บ้าง
ให้ช่วยกับคนที่ตั้งใจที่จะผลิตสินค้าซึ่งดีๆเอามาให้นะ
แล้วผมว่าดีไม่ดีโครงการนี้อาจจะมีพี่น้องเกษตรกรที่มีคุณภาพเปรียบเหมือนช้างเผือกในป่าพอมาอยู่ในโครงการนี้อาจจะได้เจอกับโอกาสใหม่ๆ
ใช่
ทั้งผู้บริโภคหรือว่าชาวต่างชาติที่เห็นโอกาสแล้วก็นำไปส่งออกต่ออีกได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับคือถ้าในอนาคตเนี่ยตลาดอย่างนี้เนี่ยมันติดตลาดเนี่ย
ครับ
ผมนึกว่ามันก็จะเป็นที่เจรจาเพื่อให้สองฝ่ายเนี่ยเข้ามาคุยกันว่าสินค้าเหล่านั้นจะเป็นยังไง
ถึงผู้ผลิตโดยตรงไม่ใช่นายหน้ามาเป็นกลาง
ครับ คือโดยหลักเนี่ยมันเป็นการพัฒนาตลาดให้กว้างไกลมากยิ่งขึ้นแล้วก็หนีจากการที่
ครับ
จะต้องเสียมูลค่าเพิ่มใน ห่วงโซ่ทางด้านอุปทาน
ครับ
ผมว่าตรงนี้น่าจะทำได้
ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดโครงการนี้ประสบความสำเร็จแสดงว่าก็จะมีการต่อยอด พัฒนาขยายออกไปให้ใหญ่โตมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีอย่างถาวรตลอดไปเลยโครงการนี้
ใช่ครับอยากจะให้เป็นอย่างนั้นนะฮะแต่มันต้องใช้เวลาถ้าเผื่อเวลามีการสำรวจ
ใช่ไหมครับ ครับ ครับ
เรื่อง ความสำเร็จสำรวจอย่างที่เคยกล่าวไว้ตอนต้นเนี่ยคิดว่าลู่ทางในการตลาดเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นไปได้เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยมีตลาดหลายหลายระดับนะฮะ
ครับ
มีตลาดท้องถิ่นมีตลาดที่ต้องส่งผ่านผู้รวบรวม ผลผลิต
ครับ
มีการแปรรูปผลผลิตเบื้องต้นนะฮะ
ครับ
มีการนำส่งไปที่ ตลาดค้าขายส่งนะฮะที่เรามีอยู่
ครับครับ
หลายแห่งตลาดไทยอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็มีผู้พ่อค้าขายปลีก
ครับ ครับ
และอันใหม่ที่สุดเนี่ย ก็ตลาดซึ่งเกี่ยวกับพวกดิจิทัลทั้งหลายเนี่ยซึ่งก็ขายของกันอยู่
อืม ครับ
นี่เราเนี่ยถ้าสามารถแทรกในจุดเหล่านี้โดยตรงได้เนี่ยผมว่าโอกาสที่เกษตรกรเนี่ยจะบริหารจัดการสินค้าของตัวเอง ที่มีคุณภาพนะขีดเส้นใต้ที่มีคุณภาพนะได้ดีกว่า
ที่มีคุณภาพ ครับซึ่งพื้นที่นำร่อง 5 จังหวัดอย่างที่บอกไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกอย่างไปได้ดีผมเชื่อว่าทุกจังหวัดในประเทศไทยรวมถึงกรุงเทพมหานครก็จะมีโครงการตลาดเกษตรกรเนี่ยให้กับทุกคนได้มามีผลประโยชน์ร่วมกันโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับนั่นคือภาพรวมของโครงการตลาดเกษตรกรเป็นยังไงครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นรายการน่าสนใจจริงๆและเป็นประโยชน์อย่างมากโดยเฉพาะสำหรับพี่น้องเกษตรกรทุกคนเลยนะครับพัฒนาผลิตภัณฑ์ของท่านให้มีคุณภาพมีโอกาสรอท่านอยู่อีกมากมายโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมจะเป็นผู้ที่ช่วยสนับสนุนและผลักดันท่านให้เติบโตอย่างแข็งแรงนะครับหมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้แล้วผมพัฒน์ จิงการกุลและทีมงานขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ